อุ้ยออกไปซ้ำตะเพียน อุ้ยเหลือปลานิลเหลือปลานิล ปลานิลกี่ตัว สองสาม สามตัวครับปลานิล อืมล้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 ม ลมพัดตักปลายาก อืมตะเพียนออกไป ตัวนึง นิลสามตัวครับ ศูนย์อีกแล้วศูนย์อีกแล้วโอ้ยไปแล้วไปอีกแล้วอดหลอดอีกแล้วไปอีกแล้วหนึ่งตัวเหลือคายอครับ เหลือในยอกี่ตัว กี่ตัวอู้หลายตัวหลายตัว หลายตัวหลายตัว ห้าตัวหกตัวเจ็ดตัว ฝูงใหญ่ฝูงใหญ่ อู้ฝูงใหญ่ เจ็ดหรือแปดหนึ่ง แปดตัว เก้าตัวนั่น <laughs> มันบอกกับสิบตัวไม่ใช่เบียร์ไหม <laughs> เก้าตัว ปลานิลล้วนๆเลยครับฝูง วันนี้ปลานิลฝูง เจอหลายฝูงแล้ววันนี้ครับ เอาอีกแล้วมาอีกแล้ว ศูนย์แล้วอุ้ยศูนย์แหงอุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่อุ้ยฝูงใหญ่อีกแล้วฝูงใหญ่อีกแล้วครับ อุ้ย มาอีกแล้ว อุ้ย ฝูงใหญ่ฝูงใหญ่ สี่ตัว สี่ตัว สวยๆ
ห้าตัวได้
ห้าตัวเลย สวยๆเพี่ยต่อหน้าทั้งเพี่ย
เอาขึ้นมายืนเพีย กันเพีย
แถวน่ะ เลาะคูน่ะ
มันแล่นเนาะครู
วันนี้ สามสิบสี่โลครับ
จ้ะ
ได้หลายครับมื้อนี้ สามสิบสี่โล มีแต่ตัวงามเลยครับปลานิล